เลขวันที่เกิดบอกวิบากกรรม บอกทุกข์ที่ต้องเจอ พร้อมวิธีแก้ไข วันนี้เราจะมาส่องวิบากกรรมของแต่ละคน ที่สามารถดูได้จากเลขวันที่เกิด บอกวิบากกรรม บอกทุกข์ที่ต้องเผชิญ พร้อมวิธีแก้ไขเบื้องต้น และอย่างที่เกริ่นมา บทความว่าคนเราเมื่อถือกำเนิดมานั้น มักจะมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่เสมอ และตัวเลขเหล่านั้น ก็มักจะบ่งบอกชะตาของเราได้ ในหลายๆรูปแบบเช่นกัน โดยเฉพาะเลขวันเกิด ที่นอกจากจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยแล้ว วันนี้เรายังจะมาเฉลยถึงวิบากกรรมของแต่ละบุคคล ที่สามารถดูได้จากเกิด บอกวิบากกรรม บอกทุกข์ที่ต้องเผชิญ พร้อมวิธีแก้ไขเบื้องต้น เลขวันที่เกิดบอกวิบากกรรม บอกทุกข์ที่ต้องเจอ วิธีการดูคำทำนาย เกี่ยวกับวิบากกรรมจากเลขวันที่เกิดนั้น เราจะดูตามตัวเลขเจาะจงโดยเฉพาะ เช่นหากคุณเกิดในวันที่ 12 ให้เลื่อนดูคำทำนายเลข 1 และคำทำนายเลข 2 ประกอบกัน เลขวันเกิดหมายเลข 0 คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็มักจะเกิดความสับสนกับตัวเองอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งก็เหมือนจะปล่อยวางกับตัวเองได้ แต่สักพักกลับรู้สึกว้าวุ่นและวุ่นวายใจ คุณมักจะชอบเรื่องราวที่เร้นลับ ลี้ลับ เรื่องพูดผีปีศาจ การมูเตลู ในบางคนจะถึงขั้นท้าทาย จนเกิดเรื่องราวอยู่บ่อยครั้ง สำหรับวิธีแก้ไขนั้น ให้ท่าน รู้จักยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง พยายามหลีกเลี่ยงจากเรื่องเกี่ยวกับผีผี หรือพูดผีวิญญาณชั้นต่ำ ให้ไปกราบพระประธานที่มีอายุมากกว่า 100 ปีขึ้นไป อธิษฐาน ขอสติปัญญาและการปกป้อง จากสิ่งไม่ดีทั้งปวงที่เหลือสามารถทำบุญต่างๆได้ตามปกติ และทุกครั้งให้อุทิศบุญกุศล ให้กับตนเองก่อนทุกครั้ง แล้วจึงอุทิศให้กับบุคคลผู้อื่น เลขวันเกิดหมายเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนั้นจะเป็นเลขนักคิด ช่างคิด คิดเยอะวิตกกังวล บางครั้งก็คิดมากจนเกินไป แต่ก็เป็นลักษณะเฉพาะของคนที่มีเลขนี้ในวันเกิดเท่านั้น และมักจะได้ทำงานเกี่ยวกับการคิด การวางแผน หรืองานที่ใช้แต่หัวสมอง จึงทำให้มักจะส่งผลถึงสุขภาพต้นคอหรือท้ายทอย มักจะมีแก๊สในกระเพาะอาหาร โอกาสจะเป็นโรคกรดไหลย้อนมีสูง มักจะรักษาไม่หายขาด มักจะวิตกจริต หรือแพนิคมากจนเกินไป นอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับก็มักจะนอนไม่เต็มอิ่ม สำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านผู้นั้นทำบุญ ทำสังฆทาน เกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรค ช่วยเหลือโรงทาน การนั่งสมาธิ ผลบุญเหล่านี้จะทำให้คุณปล่อยวางจากสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ความเครียดของคุณลดลง และทำให้จิตใจของคุณผ่องใส เลขวันเกิดหมายเลข2คุณเป็นไว้กับสิ่งต่างๆได้ง่าย เชื่อคนง่ายหูเบา และมักจะย้ำคิดย้ำทำอยู่เสมอ เพียงแค่ได้ฟังอะไรมา ก็มักจะเก็บมาคิดแล้วคิดอีก ทั้งๆที่บางเรื่อง ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย เป็นพวกเบื่อง่ายหน่ายเร็ว ถ้าสนใจสิ่งใด จะทุ่มเทเต็มที่ แต่ก็จะทิ้งขว้างทันที เมื่อคุณรู้สึกเบื่อหน่าย ท่านเป็นคนชอบพูดจาประชดประชัน และขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่ง มักจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ธาตุหนักถ่ายยาก หรือโรคที่อยู่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ แต่ไม่ใช่โรคติดต่อทั้งหมด เป็นสาเหตุมาจากความเครียด ที่เรียกได้ว่าเครียดหลบใน มักจะมีอาการปวดหลัง ไม่สบายตัวอยู่บ่อยครั้งสำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านผู้นั้นหาเวลาไปบวช ถือศีลนั่งสมาธิ ถ้ามีโอกาสหรือหากมีเวลาให้ไปอาสา ทำความสะอาดพื้นที่สงฆ์ หรือขัดล้างห้องน้ำวัด ถวายเงินเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ ให้กับวัดวาอาราม ก็จะช่วยผลบุญ ส่งให้วิบากกรรมที่กล่าวมานั้น บรรเทาลดลงได้ เลขวันเกิด3คุณเป็นคนที่ยกให้ครอบครัวนั้นมาอันดับหนึ่ง และคุณก็มักจะใส่ใจพวกเขาเป็นพิเศษ คุณเป็นพวกที่ทุ่มเทให้กับความรัก แบบให้หมดตัวและสุดใจ เปิดเผย ชัดเจน และมีมาตรฐานสูงเกี่ยวกับเรื่องของความรัก และคุณมักจะรู้สึกว่า ถ้ารักไม่ดีก็ไม่มีซะดีกว่า ทำให้คุณเป็นคนเลือกเยอะ และเมื่อคุณมีแฟน คุณก็มักจะคอยจับผิด คอยระแวงเขา จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดอยู่เสมอ และความรักของคุณ มักจะจบลงเพราะคุณรักเขามากจนเกินไปนั่นเอง สำหรับวิธีแก้ไข ให้คุณนั้นทำบุญ หรือถวายของเป็นคู่ ตัวอย่างเช่น เทียนคู่ แจกันคู่ เชิงเทียนคู่เป็นต้น เพื่อให้คุณนั้นได้พบกับคู่ที่ดีความรักที่ใช่ หากจะทำทาน ให้ทำทานกับเด็กและคนชรา เช่นเลี้ยงเด็กกำพร้า และทำบุญที่บ้านพักคนชรา ผลบุญจะช่วยหนุนนำให้ใจของคุณเย็นขึ้น ไม่รู้สึกระแวงกับคู่ของคุณมากจนเกินไป เลขวันเกิดหมายเลข4คุณเป็นพวกสุดโต่ง คือที่สุดของทุกอย่าง บทจะทุ่มเท ก็ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง นึกจะทนก็อดทนจนหน้าใจหาย แต่หากประหลอดทะลุเมื่อไหร่ ทุกอย่างที่เก็บเอาไว้ จะถูกพลั้งพลูออกมาแบบโนสนโนแคร์ เป็นคนที่ปากตรงกับใจ จนบางครั้งก็ดูมากจนเกินไป เวลานึกจะบ่นจะด่าก็ไม่มองหน้าใคร และไม่คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง ทำให้ตัวเองมักจะเดือดร้อน เพราะปากของตัวคุณเองบ่อยครั้ง สำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นถือศีลด้วยการปิดวาจาอยู่เสมอ เพราะคุณเองมักจะมีกรรมจากวจีกรรมเป็นหลัก ให้กราบไหว้ขอขมากรรมบิดามารดา และผู้มีพระคุณอยู่เสมอ จะช่วยคนไม่ติดขัด และอับจนหนทาง หากมีโอกาสให้ไปอธิษฐานและนั่งสมาธิ ต่อหน้าพระประธานอย่างน้อย 15-30 นาที ให้ทำได้อย่างน้อยเดือนละครั้ง ผลบุญจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตคุณจำเริญและไร้ซึ่งอุปสรรค เลขวันเกิดหมายเลข5หมายเลข5นั้นเป็นเลขที่แทนเรื่องของอารมณ์เป็นหลัก ดังนั้นผู้ที่มีเลขตัวนี้อยู่เข้ามาเก็บข้องกับชีวิตท่าน จึงมักเป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิด ฉุนเฉียว ขี้โวยวาย แต่บทน้อยใจ ก่อนน้ำตาไหลขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน เอาใจยาก ทำให้คนที่จะอยู่ข้างกายนั้น จะต้องมีความอดทนสูง และเข้าใจในตัวคุณไม่มากที่สุด เพราะหากจะให้คุณเปลี่ยนแปลง เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีทาง หากคุณเป็นหญิง โอกาสจะมีลูกนั้นแสนยาก อีกทั้งจะมีเกณฑ์มีโรคภัยไข้เจ็บ เกี่ยวกับช่องท้อง หรือมดลูก ประจำเดือนมักจะมาไม่ปกติ เป็นหญิงมักจะปวดท้องประจำเดือน ปวดท้องน้อยอยู่บ่อยครั้ง ถ้าเกิดเป็นชาย มักจะปวดหลังปวดต้นคอและปวดตา ให้ระวังเสี่ยงเป็นโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า สำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสโรงเรียนเด็กชนบท ให้ท่านทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ จะช่วยให้ผลบุญเหล่านี้ทำให้ภายในใจของคุณมีความร้อนรุ่มลดลง และจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณได้ในที่สุด เลขวันเกิดหมายเลข6เรื่องขี้บ่นขี้ระแวง ต้องยกให้คุณเป็นสุดยอดแห่งปี ยิ่งหากจะต้องห่างจากคนรักเมื่อใด เรื่องโทรจิกต้องมีแน่นอน แต่การโทรจิก ไม่ใช่เพราะว่าคุณระแวงว่าเขาจะไปมีเล็กมีน้อย มีกักมีกิ๊กที่ไหน แต่คุณเป็นพวกวิตกมากจนเกินไป หรือห่วงสารพัดห่วง คิดแทนไปหมดซะทุกอย่างที่คิดได้ สมมติว่าล้มขาแพลง คุณจะทำเสมือนกับว่าขาขาดกันเลยก็ว่าได้ หากว่าคุณเป็นหญิงมีเกณฑ์ที่จะมีลูกยาก เพราะปัญหาจากระบบภายในร่างกายของคุณ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้และความดัน เพราะคุณเป็นคนคิดเยอะ และมักจะฝังใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ สำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นเดินทางเข้าสู่ทางธรรมบ้างบางเวลา ก็จะช่วยให้คุณได้รู้จักที่จะปล่อยวางได้ในบางครั้ง ดังนั้นการหักไปฟังธรรม ถือศีลเดินจงกรม นั่งสมาธิ ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณ สามารถปรับสมดุลชีวิตได้เป็นอย่างดี ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ จะเกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณราบรื่นดีขึ้น เลขวันเกิดหมายเลข7คุณคือพ่อพระแม่พระมนุษย์ผู้เสียสละที่แท้จริง ชีวิตนี้นั้นมีแต่ให้ และมักจะไม่นำสิ่งเหล่านั้นมาคิดเล็กคิดน้อย ให้เสียเวลา คุณพร้อมที่จะเสียสละได้ผู้อื่นได้เสมอ เพราะคุณรู้สึกว่า เดี๋ยวคุณก็หาก็สร้างใหม่เองได้อีก ลางสังหรณ์คุณนั้นก็แม่นเสมือนมีผีกระซิบอยู่เสมอมา แต่คุณมักจะเก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด แต่ก็หามาใช้ได้เรื่อยๆ ไม่เคยขาดเช่นกัน และคุณเป็นพวกหน้าใหญ่ใจโต พร้อมเปย์พร้อมจ่ายให้อีกฝ่าย แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยมีก็ตาม ดังนั้นความรักของคุณมักจะโดนหลอก พอหมดเขาก็มักจะจากไปอยู่เสมอ สำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นทำบุญด้วยการทำบุญ ซื้อที่วัด หรือกระเบื้องหลังคาโบสถ์ จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ และทำทานด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ จะทำให้คุณนั้นได้พบเจอกับคนที่จริงใจ ไม่หลอกลวงคุณ และอานิสงส์เหล่านี้ จะทำให้คุณนั้นมีกินมีใช้อยู่ตลอดไป เลขวันเกิดหมายเลข8คุณจะเครียดเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจากเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข และความไม่แน่นอนของชีวิต และคุณก็มักจะมีความกังวล ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือไม่มีทีท่าว่าจะเกิด แต่เพราะคุณเป็นคนที่ห่วง และพะวงอยู่เสมอ ทำให้คุณมักจะระแวงกับสถานการณ์ต่างๆ และแม้ว่าคุณจะคิดมากเรื่องเงินเรื่องการลงทุน แต่แปลกนักที่คุณมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีเท่าไหร่ มักจะหมดไปกับสิ่งของสวยๆงามๆ ใครที่โชคดีหน่อย ก็จะถูกผลักเงินกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณก็มักจะพบเจอกับคนที่ไม่ค่อยจริงๆ และเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ สำหรับวิธีแก้ไข ให้คุณนั้นถวายของที่เป็นคู่ ตัวอย่างเช่น เชิงเทียนคู่ เทียนคู่ แจกกันคู่ ช้อนส้อม รวมถึงการถวายเงิน ชำระหนี้สงฆ์ การบริจาคเงินซื้อที่ดินสร้างวัด อานิสงส์นี้แหละค่ะ จะทำให้คุณสามารถเก็บเงินได้ และพบเจอกับคนที่จริงใจ ไม่หวังสิ่งใดมาอยู่ข้างกาย เลขวันเกิดหมายเลข9คุณนั้นเป็นคนที่มีโลกสองมิติ หลายครั้งที่มักจะรู้สึก หรือสื่อถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ จะบอกว่ามันคือ Sixth Sense ก็ดูจะพูดไม่เต็มปากเต็มคำเท่าที่ควร เรียนได้เลยว่า ถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ก็อาจจะเป็นผีที่ไม่สามารถระบุขั้นได้ คุณมักจะเป็นคนที่ทำตัวคุณคนไม่ขึ้น โดนหักหลังอยู่บ่อยครั้ง และก็มักจะถูกนินทาว่าร้ายจากคนใกล้ชิด อารมณ์คุ้มดีคุ้มร้าย เรียกได้ว่าเป็นคนสองบุคลิก และก็ชอบเก็บตัว หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก สำหรับวิธีแก้ไข คุณไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับเรื่องลี้ลับ แม่มด หมอผีมากนัก เพราะสุดท้ายจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเอง การทำบุญสามารถทำได้ทุกรูปแบบ หากจะทำสังฆทาน ให้ถวายพระประจำวันเกิดหน้าตัก5 นิ้วขึ้นไป ก็จะส่งผลดีกับชีวิตคุณ ทางด้านการนั่งสมาธิ ควรจะเลือกนั่งที่หน้าพระประธาน และควรจะมีผู้รู้แจ้งคอยดูแลอยู่ด้วย เพราะหากคุณนั่งสมาธิด้วยตัวคุณเองนั้น คนมักจะถลำลึก จนบางครั้งกลายเป็นนั่งผิดวิธีได้ เลขวันเกิดบอกวิบากกรรม บอกทุกข์ที่ต้องเจอ พร้อมวิธีแก้ไข และทั้งหมดนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ